โอ้ กินข้าวอิ่มแล้ว กินข้าวอิ่มแล้ว เขาเอิ้นว่าอีหยังเหรอ รีแลกซ์จักหน่อย <laughs> ทวนความหลังจักหน่อย ฟังเสียงแคนกะมัด ฟังเสียงแคนกะดังมาแล่นแต้น แล่นแต้น แล่นแต่แล่นแต้น แล่นแต้น แล่นแต่แล่นแต้น เสียงคนแน่นบ้านเพิ่นมีงาน แม่นบ่จ้างลูกหลานกะขอเพียงได้ข่าว พวกลูกหลานสิมาซิ่งมายาว บ่ต้องจ้างต้องหามาฉลองศรัทธา ซอยกินซอยม่วน อย่าฟ้าวหัวนี่เจ้าภาพศรัทธา พวกที่มานี่แม่นสอกินเกลี้ยง อู้ พระหลวงพ่ออยู่อำเภอห้วยแถลง แถวอำเภอห้วยแถลง ลาวมักกลอนลำกลอนนี่คัก อีหลี นี่ล่ะ แล่นแต้น แล่นแต่ แล่นแต้นนี่ล่ะ ลาวมักมัก แต่ว่าอัน มันมีหยังเนาะ เด้อดังเด้อ เด้อ เด้อดังเด้อนำเลยแม่ พวกที่มานี่แม่นสอกินเกลี้ยง เป็นงานเลี้ยงหรืองานดองสิซอยฉลองนี่บ่ต้องเอาค่า รีบมาพวกเรารีบมา อวยพรศรัทธาให้อยู่ดีมีมั่ง เงินทองขอจงไหลหลั่ง จงสมใจตั้งดังอธิษฐาน สมบัติแก้วแหวนเงินทอง ก่ายกองไหลมานองเต็มเรือนเต็มบ้าน ความดีเหมือนดั่งสายธาร ขอให้เจ้าบ้านนี่สุขีมีชัย จงเจริญ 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 เจ้าภาพเจริญ จงเจริญ จงเจริญนะท่านเจ้าภาพเจริญ ลำซิ่งขอกราบอวยพรด้วยใจ ห่วย <laughs> ความเก่าบ่เรามันลืมเพิ่นว่า
แม่น แต่ว่าคนก็ขอมาหลายอยู่เพลง
แม่นเนาะ
ช่วงหนึ่งมันฮิตในติ๊กต็อกอยู่
แม่นบ่
มันแม่นบ่ แม่นหมอลำท่านอื่นเอามาร้องแหม มันก็เลยเขาใส่เสียงในติ๊กต็อกจังซี้
แม่เฮ็ดบ่เป็น
แต่ว่า แนวมื้อนั้นเนาะ เจ้าของเพลงก็บ่ฮู้
อันหนึ่งแม่นอันอีหยังเนาะ อันนางอันทางอันเปื่อยๆ อันนครพนมลาวขอดีๆ อีหยังวะ ก่อนอีหยังวะ นางขอดีๆ เด้ แต่ว่าแม่นลำบ่ได้จบ สองทาง สองเราร่วมกันสร้าง ยังไม่ถึงครึ่งทาง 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 ดอกรักโรยราอับเฉา สองเราร่วมเนื้อกันสร้าง ยังไม่ถึงครึ่งทาง มาร้างเพราะเจอทางตัน ไปแล้วเนาะ แม่นอ้ายก็สิไป <laughs> ตื่นเขา แล้วก่อนลำหงส์หยกวิไลวรรณนั่น แม่เอามา มันกรุงไทยเพิ่นเอามาเฮ็ดอันนั่น
อ๋อ เอาใหม่
อันอีหยังวะ อีหยังวะ มีคนขออันนั้นก็พ้องกัน แม่สาวภูเวียง สำเนียงเสียงพูดเนอๆ หนุ่มไหนได้เจอ เห็นว่าเซอเขาก็หลอกลวง รักคนไหนคอยห่วงคอยห่วง เฝ้าคิดถึงใจเหมือนสายบ่วง ผูกมาสวงเนาะแม่สาวภูเวียง อ๋อ ฝากเสียงแทนใจ ฝากไปถึงคนใจดำ รู้ไว้เถิดน้อ คนรอใจช้ำ เฝ้ารอ เฝ้าลวงให้คนคอยระกำ สั่งคนใจดำ ลืมน้ำคำที่ให้สัญญา แต่กี้กลอนลำมีแต่ม่วนเด้
แม่น
แล้วสมัยแต่กี้
เล่าเรื่อง
ได้อันละนิดละหน่อย
ร้องรวมมิตร
ร้องรวมมิตร เออ ผู้ทางพุ้นก็กินหยัง ผู้กินรวมมิตร
ได้กินของกัน อ่อมหมู
ฮะ
อ่อมหมูกับ
แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บ
เออ แซ่บอะนะว่า เออ มีหลายกลอนอยู่ อันนั้นคนก็มักเด้ ปลาลาแก้มเจ้าพาลา ปลาลาแก้มเจ้าปลาลา คันลูกไผเห็นยาน อันเทิงหมอบเทิงคาน อิหยังก่อ แม่ลูกอ่อน แม่ลูกอ่อนออกลาย
เออ แม่ลูกอ่อน
ออกลายสายเป็นลีลา ออกลายสายเป็นลีลา ลูกไผแม่ย่า จะออกลายให้ดู หน้าแดงมือสั่นอย่างนี้ ไม่ใช่สั่นหนี เขาเรียกสั่นสู้ ขอเวลากันหน่อย ขอเวลากันหน่อย กะบาดผู้น้อยจะยกอ้อยกครู จะซิ่งออกลายให้ดู ส่วนพ่อไอ้หนูจะตาบึ้งเข้ามา ลูกไผย่า ออกจังหวะกะละแมนลำซิ่ง อ่อนซ้อนเพลงสตริง เหล่ากรุงน้ำแน่ น้ำแน่ น้ำแน่ โทษเด้อแม่อย่าตี อิหยัง เอามาลำก็สิดีอยู่เด้เนาะ
แม่น ม่วน มีแต่กลอนม่วนๆ
เออ
สำหรับพี่น้อง
เออ
แต่เรานอนก่อน
กลอนลำเก่า <laughs> เสียงสิเบิดแล้วติหำ